วันนี้เราจะมานำเสนอเตาของเราเราเพิ่งประกอบเสร็จเราจะมารีวิวสินค้าเรา
โอเค
ที่ตัวล่าสุดที่เขาสั่งรุ่นพิเศษ ซึ่งเป็นยี่สิบถาด จะอบข้างซ้ายข้างเดียวก็ได้จะอบข้างขวาข้างเดียวก็ได้
ใช่
ก็ความสามารถมันจะอบกล้วยตากอบของแห้งอบพวกสมุนไพรอบชาใบหม่อนอบดอกดาวอินคาอบพวกสมุนไพรอบชาใบหม่อนอบพวกสมุนไพรอบชาใบหม่อนดอกดอกดาวอินคาดอกกุหลาบไอ้พวกสมุนไพรได้ได้หมดได้ได้หมดฮะ
สุดยอด
ลมสักลมเก่าเพชรบูรณ์แล้วก็ในบางกระทุ่มทั้งบางเขาจะรู้จักผมหมด บอกว่าพิษณุโลกเตาอบหรือเฮียกอบเนี่ยคนจะรู้จักหมดเพราะเราทำมาประมาณสามสิบปีแล้วเป็นเจ้าแรกในพิษโลก
Yes!
เตานี่จะจุดเองอัตโนมัติจะตั้งเวลาปิดเปิดได้อีกและของเราจะมีเสียงเตือนจะบอกว่าติดแล้วมันจะมีเสียง
โอเค
ที่กำแพงก็ของเราเพิ่งล่าสุดไปกำแพงมอห้วยไข่แล้วก็ที่บ้านโป่งราชบุรีก็คือเฮียเก่งแล้วก็เฮียกวงก็ไปอบข้าวตังหน้าตั้งซึ่งอบแล้วส่งเซเว่นอันนี้เราก็เทสเราก็มารีวิวให้ท่านที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับของอบแห้งอบอะไรมาคุยกับเราได้ครับ
ใช่
หรือที่อบกล้วยตากอบโดมอะไรทั้งหลายแหละต้องมาผ่านตู้นี้หมดถ้าเจ้าใหญ่เดียเอ่ยเจ๊มวยเจ๊แกะ ตหนุนนี่จะรู้จักผมหมดถ้าคนไหนจะรวยผ่านผมหมดรวยทุกคนไปดูได้ตามเอาและยังมีล่าสุดนี่ฮะอยู่ชุมพร ไลน์มาหาผมบอกพี่ยังไม่ต้องซื้อพี่ต้องมาดูก่อนอย่าเพิ่งไปเชื่อใครพอเขามาได้ดูเขาบอกโอ้มั่นใจมาก
สุดยอด
ขนาดเขาจะโอนตังมาเราบอกไม่พี่
No!
พี่มาดูก่อนถ้าท่านใดสนใจก็มาปรึกษากับเราได้มาคุยได้มันก็น่าจะมีแค่นี้ก็รีวิวให้ท่านได้ชม
โอเค สุดยอด